มาดูกราฟอ่าอย่างยูโรกันบ้างครับ อ่ะเมื่อกี้วิเคราะห์กราฟตัว Dollar Index ไปนะครับว่าเขาอาจจะต้องกลับขึ้นไปทดสอบ Supply Zone นะครับถ้าเราดูกราฟในลักษณะ Time Frame Week นะครับ ซึ่งตัว อ่ะตัวกราฟยูโรเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเขาคือสัดส่วนตรงข้ามกับดอลลาร์นะครับ ในสัปดาห์ก่อนนะครับในสัปดาห์ก่อน ผมวิเคราะห์ไว้นะครับว่า เจ้าตัวยูโรเนี่ยเขาก็ฟอร์มตัวเป็น symmetrical triangle นะครับแล้วก็ ราคาเนี่ยได้มาสัมผัส trend line ข้างล่างแล้วนะครับมาสัมผัส trend line ข้างล่างแล้ว ถ้าเราดูดีๆเนี่ยก็เขา touch ไปครั้งที่สามมาเนาะ นะครับ ตรงนี้ touch ไปละ อ่ะ ซึ่ง Dollar Index ก็ยังไม่ได้ touch นะครับยังไม่ได้ touch ตอนนี้ถ้าเรามองเนี่ยตลาดก็เรียกว่าถ้าดอลลาร์ขึ้นยูโรก็ต้องทดสอบต่อไปนะครับยูโรต้องทดสอบต่อไป สิ่งที่คาดการณ์แน่นอนว่า สัปดาห์ก่อนเราคาดการณ์ตรงนี้แล้วหวังว่าเขาจะกลับตัว นะครับเพื่อขึ้นไปยังไงก็ตามช่างมัน ถือว่าขึ้นไม่ได้นะครับขึ้นไม่ได้ อืมมาตรงนี้แล้วเนี่ย อ่ะผมก็ยังยังไม่ได้อ่ะทิ้งมุมมองนะยังไม่ได้ทิ้งมุมมองตรงนี้นะแต่ก็ มีอีกมุมมองถ้าว่าตัว demand zone ตรงนี้ไม่ทำงาน ตรงนี้เนี่ยอ่ะมันก็ทำงานไปแล้วแหละเพราะว่าราคาชนแล้วก็เด้งเนาะ ตรงนี้นะครับ อ่ะชุดนี้ใคร อ่ะมองเป็น อ่ะ drop base แล้วก็ rally เนาะราคาก็ เล่น rally มาถึงตรงนี้เลยนะครับ อ่ะถ้ามองดีๆก็คือเจ้าแท่งนี้ อ่ะถ้าเรามองเป็นชุด imbalance ตรงนี้เนาะราคาได้ rally ขึ้นไป มา ตำแหน่ง base นะครับแล้วก็ราคาก็ดีดขึ้นไปสุดท้ายก็กลับลงมาอ่ะไปดูใน time frame day นะครับ อ่ะสังเกตว่าราคามาทดสอบ base สังเกตก็อันนี้วันศุกร์พฤหัสพุธนะครับวันพุธที่ราคาเขาวิ่งขึ้นไปประมาณวันอังคารเนี่ยหรือว่าวันจันทร์เนี่ยที่ราคาทุบมาแล้วก็กลางดึกวันจันทร์จนถึงอังคารก็คือมีแรงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็วันพุธขึ้นไปแรงๆเลย วันพฤหัสกลับตกลงมาอีกแล้วก็วันศุกร์ก็ตกลงมาอีกนะ <laughs> ตอนแรก Morning Star ขึ้นไปตอนนี้ก็กลายเป็น Evening Star ลงมานะครับ โอเค ถามว่าแล้วอย่างเงี้ยเล่นไงต่อ นะครับอ่ะไอเดียผม ถามว่ายังไม่ตันนะครับ <laughs> ก็เรียนรู้เทคนิคมาเยอะอ่ะตรงนี้เรายังมองเป็น symmetrical symmetrical triangle แต่ถ้ามองอ่าอ่ะผมเอาสามเหลี่ยมออกเอาเคลียร์กราฟก่อนนะครับ มองแบบเนี้ยผมมองเห็น อ่ะผมมองเห็น รอบวิ่งนะครับ รอบวิ่ง อ่ะ ชุดเนี้ยผมมองเป็นหนึ่งรอบ อ่า ชุดนี้ผมมองเป็นหนึ่งรอบนะครับ เปลี่ยนสีก่อน ไม่สดใสเอาซะเลย ชุดนี้ผมมองเป็นหนึ่งรอบ ชุดนี้ผมก็มองเป็นอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรอบของเขา อ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งรอบของเขา อืม แล้วนะครับ แล้วผมก็เจอ pattern นะ ถ้าผมมองเป็น pattern นะครับ นะ โดยนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นกราฟ week นะครับสำหรับเพื่อนๆ หรือใครที่ได้ดูนะครับ โดยเนี่ย อ่ะ ชุดเนี้ย อ่ะ ผมมองเป็น double top นะครับ double top แม้ว่า neckline เขาจะเรียกว่าเตี้ยติดดิน <laughs> ใกล้เคียงกัน อ่ะ เป็นไม่เป็นช่างมัน ไม่ ไม่เป็นไร ต่อมานะครับ อีกรอบหนึ่ง ผมมองเป็น head and shoulder นะครับ อ่ะ มีไหล่ขวาเนาะ ตกลงมา คิว เอ็ม หรือเปล่า นะ ไม่รู้นะครับ ก็ลงมาจบรอบไปนะครับ จบรอบไป ทีนี้ อ่ะ ไงต่อ รอบล่าสุดตรงนี้ รอบล่าสุดตรงนี้ก็มองเป็น double top นะครับ โดยใช้ยอด สอง ยอด ยอดนี้กับยอดนี้นะครับ สิ่งที่มองนะครับก็คือตรงนี้เลย อ่ะ ถามว่าจบรอบหรือยังล่ะนะครับ ถ้ามองเป็น symmetrical triangle มันก็น่าจบนะครับ มันก็น่าจบ มองเงี้ยมันก็น่าจบ อ่ะ แต่ถามว่าในสิ่งที่ดอลลาร์ อ่ะกลับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดูที่ dollar index นะครับ กลับไปดูที่ dollar index ในสิ่งที่ดอลลาร์เนี่ยเขายังอยากขึ้นไปต่อ อ่ะยูโรก็ต้องอ่อนค่าสินะครับ ถ้ามองในแง่ของความเป็นจริงนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้ว อืม ผมก็มาเคลียร์ความคิดใหม่ ผมก็มามองซิว่า อืม หรือว่าราคาเขาจะเล่นเป็นกรอบใหญ่ตรงนี้ล่ะนะครับ เหมากรอบนี้ทั้งหมดเลย อ่ะ ลองดูเป็นเดือนสิ อ่ะ นะครับ เหมากรอบนี้ทั้งหมดเลย อ่ะ แบบนี้นะครับ ก็มองว่าราคาเนี่ยเล่นอยู่ในกรอบนี้ ก็คือใช้เนื้อเทียนนะครับ สูงสุด เนื้อเทียน ลักษณะลายชาร์ตนะ ตรงนี้นะครับ ผมเอาตรงนี้เนื้อเทียนถึงเนื้อเทียนนะครับเนื้อถึงเนื้อนะครับ อันนี้ก็เนื้อถึงเนื้อนะครับ อ่ะ ผมก็จะเจอกับ อ่ะชุดการเคลื่อนที่ ที่คิดว่า อาจจะ ลงมาถึงโลข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งราคาจิตวิทยาเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็ตรงนี้เดี๋ยวเอาตรงนี้เลย horizontal line อ่ะ อ่ะผมให้ตัวเลขที่สวยๆหน่อย หนึ่งจุดศูนย์ห้า อ่ะตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้อ่ะ เราก็จะมองเป็นเลนส์การวิ่งหรือว่าระยะการวิ่งที่เขาล่วงลงมาจากข้างบนเนี่ยหลังจากที่เขา อ่ะเบรกชุดนี้เนาะ ก่อนหน้านี้เห็นไหมฮะว่าเขาขึ้นไปอ่ะผมมองเป็นสวิงใหญ่ๆนะครับ อ่ะ เขาเบรกตรงนี้มาเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้อ่ะสังเกตนะตรงนี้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 นะครับ อ่ะแล้วตอนนี้ผมก็คิดว่าเขาอาจจะกลับมาเล่น บริเวณข้างล่างเลยนะครับก็คือกรอบสีฟ้าเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าจะทิ้งไส้หรือเปล่า นะครับก็คือกรอบนี้แหละ ประมาณตรงนี้ นะครับแล้วค่อยกลับขึ้นไปตรงกลางก็คือ การไซเวย์นั่นแหละนะครับ ถ้ามองดีๆอ่าถ้ามองดีๆ เฉพาะชุดนี้นะครับ อันนี้เป็นไงโลต่ำลงนะครับ แล้วนี่เป็นไง นะครับ โลสูงขึ้นนะครับแล้วนี่ก็เบรกลงมา อ่า นะครับแล้วอาจจะจะถึงตรงนี้ ราคาก็อาจจะเล่นอย่างเงี้ย อ่ะแล้วขึ้นมาตรงกลาง สรุปว่าผมมองว่าตรงเนี้ยเขาอาจจะไซเวย์นะครับในรายเดือนเนาะ อ่ะ มองแบบนี้น่าจะง่ายหน่อยไอเดียน่าจะง่ายหน่อยอ่ะ อ่ะถ้าดูกราฟวีคก็จะ มาละเอียดอีกหน่อยนะครับมาละเอียดอีกหน่อย นะครับ อืม อ่ะ สังเกตไหมนะครับ ก็ดูนะครับเมื่อกี้เราดูกราฟเดือนกันอันนี้ก็กราฟ วีคนะครับกราฟ week อันนี้เป็น head and shoulder นะครับ head and shoulder อ่ะ ก็มีอะไรฮะ อ่ะไหล่ซ้ายไหล่ขวานะครับ neckline หัวเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็ double top นะครับ double top อ่ะ โดยที่น่าจะกลับลงมาทดสอบข้างล่างนี้นะครับข้างล่างนี้ อ่ะถ้าใช้เทคนิคคล้ายๆกับคลิปก่อนที่ผมให้ไว้ในการวิเคราะห์กราฟ Dollar Index นะครับ ก็คือ Dollar Index เนี่ยผมจะใช้ตำแหน่ง แปดสิบ เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบแปด โซนนี้เนาะเดี๋ยวผมลบนี่กัน นะครับโซนนี้ เจ็ดสิบแปดจุดหก ถึง แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้กรอบ ที่เป็น Supply Zone ถ้าดู Indicate ถ้าดูอ่า แท่งเทียนนะครับก็จะเป็น Evening Star ชุดนี้ที่ราคาเนี่ยทุบลงไปแล้วราคายังไม่ได้กลับมาทดสอบ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มจะทดสอบแล้วนะนะครับ แต่ก็จะมียอดอยู่ตรงนี้นะครับถามว่าถ้าเป็น ทำเป็น base ก็ได้นะครับมี small candle อยู่ตรงนี้ อ่ะราคามีสิทธิ์เล่นถึงกรอบเทาตรงนี้ก่อนที่จะสร้างแท่งเทียนกลับตัวนะครับรอดูรอดู อ่ะส่วนยูโรเนี่ยนะครับยูโร เราลองมาวัดเหมือนกันนะครับวัดเหมือนกัน ก็จะได้ ตรงนี้นะครับ ตอนเนี้ยเอาจริงๆอ่ะราคามันถึงไปแล้วนะครับราคามันถึงไปละ แปดสิบแปดถึงเจ็ดสิบแปด ราคาเนี่ยถึงปุ๊บแล้วดีดเลย นะกรอบข้างล่าง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ข้างบน เจ็ดสิบ หก เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับตรง แปดสิบแปด เนี่ยราคาพุ่งปี๊ด ขึ้นไปเลย นะครับ แต่สังเกตว่าราคายังลงมาอีกอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับลองดูกรอบใหญ่เลยดีกว่าครับ จุดต่ำสุดถึงสูงสุดอ่ะ มันก็จะมีโซนข้างล่างนี้ เราลองมารอข้างล่างนี้ อ่ะ ถ้า supply zone อ่ะ รับไม่เอ้ย demand zone ครับตรงนี้ demand zone ถ้า demand zone ครับ อ่ะเอาไม่ไหวอ่ะ ก็รอดูนะครับใน ระยะวิ่งของเขาเนี่ยนะครับ ผมก็มีสองโซนนะถ้าทริคของผมนะครับ อ่ะก็คือใช้นะ ตำแหน่งที่เป็น line chart ต่ำสุดนะครับต่ำสุด ของ time frame week หนึ่งเส้นเนาะ time frame month หนึ่งเส้น อ่ะสังเกตว่ามันอยู่ข้างบนนู่นนะครับ อ่ะ นะครับ เนี่ย ประมาณช่วงเนี้ยนะครับ หรือใครจะเอา day ด้วยก็ได้นะ นะครับ ก็ สังเกตนะครับ อากัปกิริยาเนี่ยเขายังไม่ได้อยากขึ้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ราคาเนี่ยเขาสร้าง โลไว้เห็นไหม แล้วก็ขึ้นไป กรอบตรงนี้ แล้วก็เบรก แล้ว retest แล้วก็ลงต่อ ตรงนี้ก็ สร้างแนวรับไว้ แล้วก็ break retest แล้วลงต่อ อ่ะ อากลับกิริยาเดิมเลยครับ เราก็รอว่าเขาจะทะลุไหมนะครับ ถ้าทะลุนั่นก็คือเขาต้องลงต่อ อ่ะ ใครที่รอ buy นะครับ ยูโรเนี่ย อาจจะรอสัญญาณที่ตัว Dollar Index ก็ได้นะครับ ถ้าว่ายูโรไม่ชัด ใครที่เทรดโบกนะครับ ถ้ามันไม่มีก็ลองมาหาใน Trading View เนาะ พิมพ์ อ่าใน ตรงเนี้ยฮะ พิมพ์ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ พิมพ์ ดี เอ็กซ์ วาย แล้วก็มาดู บริเวณที่ผมบอกกลางฟิโบนัชชีครับ อ่ะ ตรงนี้ถึงตรงนี้ แล้วก็รอดูตรง เจ็ดสิบแปดจุดหก ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่มีนะ ให้ตั้งค่าฟิโบใหม่นะครับ อ่ะ ตรง นี้ ตรงสัดส่วนของฟิโบเพิ่ม เจ็ดสิบแปดจุดหก ไปนะครับ อ่ะ หรือ แปดสิบแปดจุดหก ไปด้วยก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วเราจะได้โซนที่เป็น supply zone ที่ซ่อนอยู่นะครับ อ่ะ ก็คือเราจะได้โซนนะครับ แต่ถ้าให้ละเอียดดีๆ ก็ต้องหารูปแบบแท่งเทียนที่เขาสร้างไว้นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นกราฟยูโรนะครับสำหรับใครที่รอ buy เนาะ ถ้าหาสัญญาณการกลับตัวไม่เจอเนี่ยนะครับ รอดูที่ Dollar Index อ่ะ โดยรวมเนี่ยกราฟมันเนี่ยเขายังไม่จบเขายังเหลืออีกครึ่งเดือนนะครับ แล้วปัจจัยหลักๆที่ให้ติดตามสัปดาห์หน้านะครับ ก็คือคืนวันพุธนะครับตีหนึ่งก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกา ซึ่งส่งผลกับเงินยูโรโดยตรง นะครับ อ่ะ ก็สำหรับใครที่เทรดยูโรเนาะต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ถ้า ราคาลงมาเรื่อยๆ ราคาที่น่าสนใจที่ผมหมายปองนะครับ ก็บริเวณตรงนี้เลย หนึ่งจุดศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ช่วงนี้ สอง เส้นล่างนะครับ ก็ ทำการเป็นลายชาร์ตแล้วก็ดูนะครับ เนี่ยสาม สามราคาเนี่ย โลสามราคาเนี่ยครับ บริหารเงินดีๆ ผมคิดว่า บายยังไงก็ได้ตังค์นะครับ <laughs> โซนนี้นะ บริหารเงินดีๆ สามเส้น อันนี้ลบไปก่อนเลย นะครับ ลบไปก่อนเลย อ่า สามโซนนี้สามเส้นนี้นะ buy limit ไว้ ผมคิดว่าได้ตังค์แน่นอน <laughs> ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทิ้งไว้มีเงินสักพันเหรียญก็ไม่น่าล้างนะผมว่า โอเคครับ ก็เป็นกราฟยูโรนะครับ ฝากกันไว้แค่นี้นะครับ